จะซื้ออะไรบาทจีวรสบงสังฆติให้ไวยาวัจกรจัดการให้นะครับผมฝากไว้แล้วตามจำนวนทรัพย์ตามจำนวนนี้แจ้งยอดแก่ท่าน กูถวาย10,000แต่มึงไม่แจ้งยอดแก่พระพระจะรู้ได้ไงมึงถวาย โง่แต่อวดฉลาดไม่รู้จักฟังหาอะไรเลย เหมือนกูให้เงินมึงอ่ะแต่มึงไม่รู้ยอดอ่ะ แล้วมึงจะรู้ได้ไงว่าให้กี่บาท แล้วมึงจะเอาเงินจำนวนนั้นไปใช้อะไรได้บ้างมึงจะรู้ไหม หนังสือไม่รู้จักจะเรียนหรอก พ่อลืมไปเรียนโรงเรียนตะกรวดแหวกแหน เรียนกับตะกรวดสันดานก็เลยตะกรวดไม่ต่างกัน ไม่รู้หาอะไรเลยแต่วิพากษ์วิจารณ์เก่งมาก ในวันที่อาจารย์มอบป้ายให้พระก็จะมีเงินสดส่วนหนึ่งด้วยอาจารย์มอบให้เยาวยกรไม่มีจ้ะ ในวันนั้นไม่มีเงินสด เงินสดจะไปรับกันตรงไหนกูไม่รู้ท่านรับเองหรือเปล่าไม่เกี่ยวกับกู แต่เงินที่กูเตรียมไปเป็นเงินโอนเข้าบัญชีไม่มีเงินสด ในวันนั้นกูไม่มีถวายเงินสดแม้แต่บาทเดียวและกูไม่ได้เดินเรี่ยไรในงานใครจะทำเป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกูพระรับเองไม่ใช่กูรับ นี่ล่ะเพราะไม่ใช่กิจสงฆ์ที่จะมาเรี่ยไรหาเงินมึงไปว่าพระ ไม่ต้องมาแสดงความเห็นกับกู กูไม่ใช่พระ เลยเกิดปัญหาแบบนี้มึงก็ไปแก้สิแก้ได้ไหมล่ะ ขนาดกูพูดขนาดนี้คอจะแตกกูเส้นเสียงอักเสบเนี่ย กูยังไม่สามารถทำหาได้มึงทำได้มึงก็ไปทำสิอย่ามาแปะอย่ามาปากแกว่งอย่ามาแกว่งปากที่นี่ออกไปที่อื่น มึงเก่งมากนะมึงไปคณะสงฆ์นู่นไปไปกรมสำนักพุทธนู่นไป มึงทำได้นะมันไปกรมศาสนานู่นไปถ้ามึงเก่งมากแล้วก็ ไปจัดการซะ มึงยังไม่มีปัญญาทำด้วยซ้ำไม่ต้องมาแกว่งปากแถวนี้กูออกรายการทุกวัน กูออกรายการเป็นประจำกูออกบรรยายทุกวันก่อนหน้านี้กูยังทำไม่ได้เลยมึงมีหน้าเก่งกว่ากูเหรอ มึงอยากทำมึงไปเลยไปร้องเรียนที่กรมสำนักพุทธนู่นให้สำนักพุทธออกมาจัดการว่าจะแก้ไขเรื่องนี้ยังไง กูบอกตลอดเวลาอย่าให้พระยุ่งเกี่ยวกับเงินทองอย่าให้พระรับเงินรับทองอย่าไปเก็บกบสะสมด้วยตัวเองฟังกูไหมล่ะ ไม่ฟัง พอเวลาไม่ฟังก็จะมาด่ากูจะมาว่ากูอย่างนั้นอย่างนี้ อาจารย์เบียร์ต้องติดคุกเพราะเรียรายเงิน2 ล้านกว่าบาทอ๋อไม่ติดจะไม่เกี่ยวกับกูจ้ะ ถ้ากูจะโดนกูโดนแล้วจ้ะ หมายต้องมาหากูละ เพจหนึ่งด่าอาจารย์ทั้งวันเลยด่ากูเรื่องอะไรอ่ะ ดีนะช่วยกันแชร์นะ ขอบคุณมากเลย ช่วยกันแชร์เยอะๆแล้วเอา statement ไปแชร์กันด้วยนะ เอาสลิปไปแชร์กันด้วยกูโพสต์ไว้ให้แล้วช่วยกันแชร์ได้เลย ว่าเงินที่กูบริจาคถูกต้องไหมใครอยากตรวจสอบเชิญเลยกูยินดี statement มีทุกหน้าจะเอาอะไรล่ะสลิปมีทุกหน้าเรียนเชิญนะใครอยากตรวจยินดี มันผ่านไปแล้วไม่เกี่ยวกับอาจารย์แล้วรักษาเสียงไว้สอนธรรมะดีกว่าค่ะมันไม่เกี่ยวกับกูหาอะไรอ่ะ มึงก็ไม่รู้หูรู้ตาไม่รู้หูรู้หาอะไรเลย เอาหูเอานาตาไปไล่มั้งนักข่าวมาสัมภาษณ์กู2 ช่องแล้ววันเนี้ย ประเด็นเรื่องเนี้ย ประเด็นกูเนี่ยแล้วมันแชร์กันทั้งประเทศแล้วมึงไม่แหกหูแหกตาดูเหรอ ไม่เกี่ยวกับกูหาอะไรล่ะ ฮัลโหล อ่า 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 ได้ โอเค 6:10
6:10ครับก็มี ช่อง8
ออนไลน์
จะเข้ามาที่บ้านไม่จะเข้ามาที่บ้านครับ
กี่โมง
จะให้เข้ามาตอนไหนดีครับเขาเข้ามาก่อน
ก็เข้ามาได้เลย
ก็เอาต่อจาก
ไม่ต้องต่อเอาเข้ามาเลยให้เขาเข้ามาเลย
เข้ามาตอนไหนก็ได้
ใช่เข้ามาเลยเข้ามาให้ไวที่สุด
ได้ครับได้
โอเค เห็นไหมเนี่ยกูพูดยังไม่ทันขาดคำเลยช่อง8กับช่องเวิร์กพอยต์กำลังจะมา เนี่ยกูบอกหลับหูหลับตาพูดไม่แหกหูแหกตาดูว่าตอนนี้มันเกี่ยวกับกูแล้วเนี่ย ไม่รู้เรื่อง คนมันแชร์กันว่อนอินเทอร์เน็ตขนาดนั้นมันจะไม่มาถึงกูได้ยังไง วันนี้สัมภาษณ์ไปแล้ว2ช่องอมรินทร์ทีวีกับช่อง7แล้วเดี๋ยวมาอีก2ช่องช่อง Workpoint กับช่อง8กลัวดิโอ้ยกูจะกลัวหาอะไรถ้ากูกลัวกูจะให้นักข่าวเข้ามาสัมภาษณ์กูเหรอ ถ้ากูกลัวกูต้องอยู่เงียบๆคนอยู่เงียบๆเนี่ยคือคนกลัวเพราะมันมีชนักติดหลัง จะมาอีกกี่ช่องก็ได้จากตำรวจเชิญนะจ๊ะถ้าไม่มั่นใจกลัวกูจะเกี่ยวข้องจะเอากูไปเป็นพยานหรือจะตรวจสอบกูเชิญจ้ายินดี กูไม่เคยกลัวเลยจ้า กูไม่ทำผิดกูจะต้องกลัวอะไร ไม่มีอะไรที่กูต้องกลัวจะตรวจสอบกี่โมงก็ได้เชิญเลยตี 2ตี 3ตี 4ตี 5ได้เลยจ้า เรียนเชิญจ้า กูทำทุกอย่างถูกต้องกูจะกลัวอะไร ข่าวก็ช่วยแชร์กันไปเยอะๆหน่อยนะกูจะได้ขายของดีๆ คนบริจาคต้องเป็นผู้เสียหายไม่ใช่เหรอถ้าวัดเอาไปภายวัตถุประสงค์ คนบริจาคต้องเป็นผู้เสียหายก็มึงเสียหายไหมล่ะถ้ามึงเสียหายมึงก็ไปฟ้องแค่นั้นแหละ กูไม่ได้เสียหายอะไรกูก็เลยไม่ฟ้อง กูไม่รู้จะไปกล่าวโทษไปฟ้องอะไปดำเนินคดีทำไมเพราะกูไม่ได้เสียหาย มึงเสียหายอะไรล่ะบริจาคไปกี่บาท20 บาทเป็นผู้เสียหายเลย แล้วมึงก็ไปนั่งเสียเวลากับเงิน20 บาทค่ารถมึงไปเท่าไหร่ ค่ารถไปกลับมึงอะเท่าไหร่ ค่าแดกข้าวที่มึงจะต้องไปแจ้งความดำเนินคดีค่าที่มึงจะต้องไปให้การมึงบริจาค20ไปนะแต่มึงถูลู่ถูกลางไปหมดเป็นพันเนี่ยนะ มึงไม่ได้มีใครมาออกอะไรให้มึงนะกูบอกก่อนนะมึงจ่ายเองนะจ๊ะ บริจาค20จะเป็นผู้เดือดร้อน บริจาค20จะเป็นผู้แบบเสียหาย เสียหายกี่โมง20 บาทของมึงอ่ะ กูไม่ได้ดูถูกเงิน20 บาทนะ แต่กูกำลังดูถูกมึงนั่นแหละที่มึงจะยอมโง่ ไปแบบ ไปเขาเรียกอะไรไปแจ้งความเอาเงินคืนเอาอะไรแบบ เสียเวลาวันหนึ่งกูหาเงินได้เท่าไหร่กูจะต้องเอาเวลาไปนั่งหมดปีเสียเวลากับใครบริจาคร่วมมามึงจะไปร้องเอาไปร้องเอานะเพราะเงินทุกบาทของมึงโอนเข้าวัดหมดแล้ว ไม่ต้องมาร้องที่กูไปร้องที่นู่นจ้ะ มีข่าวว่าอาจารย์เบียร์รับเงินบริจาค70 30 วัดบรมกรณี 2.8 ล้านก็ไปเอาหลักฐานมา อย่าพูดแต่ว่ามีข่าวมา เอาหลักฐานมาด้วยอย่ามาแต่ข่าว ข่าวกรองหรือยัง ยังไม่กรองมาสักขุนคากเป็นขี้เลนเลยกูว่าข่าวมึงเนี่ยแห้งกังหมดแล้วมั้ง ไม่ได้มีความจริงเจือปนเลย สรรพากรเข้าอาจารย์เบียร์ไหมครับทำไมจะไม่เข้าล่ะ ก็ปีที่แล้วกูก็จ่ายสรรพากรไปล้านกว่าบาทนะไงไม่ได้แหกหูแหกตาฟังเหรอ แต่มันไม่ใช่เงินกูเพราะตอนนั้นเราทำทุกอย่างผ่านแม่กู เงินตอนนั้นที่กูล่าสุดเนี่ยที่กูจ่ายภาษีสรรพากรไปเนี่ยล้านกว่าบาทนะมึง ทุกอย่างทุกบัญชีกูชี้แจงกับสรรพากรหมดใครจะตรวจสอบตรวจสอบเลยนู่นไปเอาเอกสารจากสรรพากรก็ได้ทุกอย่างสรรพากรมีเอกสารหมด จ่ายตังค์แล้วด้วยทุกบาททุกสตางค์ ล้านกว่าบาท ปีนี้ก็ของปีนี้ปีนี้สรรพากรจะมาเข้ากูหาอะไรมันยังไม่ถึงปลายปีเดี๋ยวจะตรวจสอบกูก็มาปลายปีนู่น มันต้องกลัวหรอกแล้วสรรพากรไม่ต้องรอมากูนี่จะเข้าไปชี้แจงเอง กูไม่เคยต้องรอให้สรรพากรมาตรวจสอบกูหรอกกูบริสุทธิ์กูป้องกันตลอดเพราะมีคนจะล่องจ้องจะเล่นกูตลอดเวลา ก่อนหน้านี้กูก็ไม่รอสรรพากรมาตรวจกูวิ่งเข้าไปหาสรรพากรเองเลยจ้า รู้ไว้แล้วจ้า กูไม่เคยหลบซ่อนไม่ต้องกังวลกูเปิดเผยหมด และกูทำทุกอย่างถูกต้องใครก็เล่นกูไม่ได้เรื่องนี้ ให้ด้วยความศรัทธากับให้ด้วยความเสน่หาศรัทธาก็คือเสน่หานั่นแหละจ้ะ ถ้ามึงไม่เสน่หามึงจะให้เขาเหรอ เลิกเป็นร่างทรงอย่างโอ้ยมึงก็ไม่ตื่นเนาะหลับอยู่นั่นแหละ ชาย แล้วอาจารย์ให้เขาเป็นร้านแบบนี้ดีหรือไม่ คนที่ช่วยบริจาคจะผิดหวังไหมก็เรื่องของมันใครอยากจะผิดหวังผิดหวังไปสิกูไม่ได้ผิดหวังนี่ กูบริจาคไปแล้วเงินกูไปเกิดประโยชน์แล้วเงินทุกคนไปเกิดประโยชน์แล้วส่วนที่ไม่เกิดประโยชน์ไม่ใช่เงินกูไงไม่ใช่เงินพวกมึง ถ้าตรงไหนไม่เกิดประโยชน์นั่นไม่ใช่เงินกูตรงไหนเกิดประโยชน์นั่นแหละเงินกู จบเพราะฉะนั้นกูจึงไม่ใช่ผู้เสียหายเพราะอะไรก็เพราะว่ากูเห็นประโยชน์อยู่ จบแค่นั้น มึงไปคุยเอาส่วนที่ไม่ใช่ประโยชน์ก็นั่นไม่ใช่เงินกูไง เงินกูอยู่ตรงที่เป็นประโยชน์ตรงที่ไม่เป็นประโยชน์กูไม่เชื่อว่านั่นคือเงินกูจบ กูเลยไม่รู้สึกผิดหวังอะไรการกระทำเขาต้องติดคุกติดตาราง เป็นเรื่องของมึงเหรอมึงไปติดกับเขาเหรอ เปล่าแล้วมึงไปเดือดร้อนอะไรอ่ะ ใครเดือดร้อนก็ไปฟ้องร้องเอากูไม่ฟ้องเสียเวลา ไม่กล้าทำบุญกับวัดแล้วกูก็ยังทำบุญกับวัดเหมือนเดิม พวกมึงนะไม่ฉลาดกูจะบอกให้มึงกำลังตัด กุศลของมึงเอง การทำบุญกับพระภิกษุผู้มีศีลย่อมได้อานิสงส์มากย่อมมีผลมาก แล้วถ้ามึงยิ่งทำบุญเป็นสังฆทานแก่หมู่คณะสงฆ์ทั้งวัดวาอาราม มึงยิ่งได้มาก มึงกำลังตัดตัวมึงเองมีอีกเยอะ แล้วสิ่งที่มึงทำไปแล้วมึงเจตนาชัดเจนมึงเจตนามึงถูกต้องมึงย่อมได้ผลบุญนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นคนที่บอกว่าต่อไปนี้ไม่กล้าทำบุญกับพระแล้วมึงไม่ฉลาดเลยกูจะบอกให้ มึงกำลัง ทำลายกุศลของตน มึงกำลังทำลายกุศลของตนเองแท้ๆ ไม่ฉลาดคนที่พูดแบบนี้ วัดดีๆยังมีอีกมากพระดีๆยังมีอีกมาก <coughs> นี่แค่เศษดินปลายเล็บเท่านั้นเองกับพระที่มีอยู่ทั้งหมด กับพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตั้งมากมาย แล้วเงินที่กูเอาไปบริจาคกูก็ไม่ได้บริจาคแค่วัดเดียว วัดสวนแก้วกูก็บริจาค วัดอีกหลายวัดกูก็บริจาคไม่ใช่บริจาคแค่วัดเดียว ที่ไหนกูเห็นว่าเป็นประโยชน์กูไปที่นั่นแต่ถ้าที่ไหนทำประโยชน์ให้กูไม่ได้แล้วกูก็เลิกไปก็แค่นั้นเอง กูถึงบอกไง ว่าอะไร เวลาที่มึงจะทำบุญอะไรก็แล้วแต่ทำอะไรกับใครก็แล้วแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือมึงให้แล้วจบ คำว่าให้มึงไม่มีสิทธิ์ไปเอาคืนนะกูจะบอกให้ เพราะเงินที่มึงให้ไม่ใช่เงินมึง เหมือนกูให้เงินมึง20 บาทอะกูให้เอาไปกินข้าวนะแต่ปรากฏมึงไม่เอา20 บาทไปกินข้าวมึงเอาไปซื้อน้ำโค้กกินแทน มึงจะมาบอกทีหลังว่าอ้าวผิดวัตถุประสงค์กูให้มึงแดกข้าวแต่มึงไปซื้อโค้ก เอาเงินกูคืนมาไม่ใช่เงินมึง มึงให้ไปแล้วไม่ใช่เหรอทำไมมึงยังคิดว่าเป็นเงินมึงอยู่ในเมื่อมึงให้ไปแล้วอะ แต่ถ้าใครคิดตามกฎหมายว่าเอาคืนได้มึงก็ไปร้องเรียนตามกฎหมายเอา กูงงกับสังคมทุกวันนี้เหลือเกิน อะไรก็ไม่รู้ ตีโพยตีพายร้องแร่แหกกระเชิง นั่งกังว้ากังวลวุ่นวายว่นเวอ มากมายไปหมดอะไรก็ไม่รู้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาใหม่อีกทีหนึ่งก็ได้ คือพวกเราตั้งใจได้บุญ ใช่บุญมันสำเร็จตั้งแต่เจตนาแรกที่มึงทำแล้ว มึงไม่ต้องไปคิดเยอะเลยสำเร็จแล้วที่เจตนาเจตนาเป็นตัวชี้กรรม บริจาคโรงพยาบาลสบายใจสุดใช่เดี๋ยววันหนึ่งบริจาคเดี๋ยวมึงบริจาคเข้าโรงพยาบาลไปสมมุติว่ามีโรงพยาบาลหนึ่งมีผอ.กับคนในโรงพยาบาลร่วมกันโกงเงินโรงพยาบาลมึงก็มานั่งเสียใจอีกหน่อยถ้ามันเป็นแบบนี้อีกหน่อยมึงก็จะไม่ทำบุญกับใครเลยอย่างนั้นเหรอ ฉลาดหน่อยนะอย่ามาพูดว่าทำบุญกับตรงนี้สบายใจกว่าทำบุญกับตรงนั้นสบายใจกว่า ทำที่ไหนมึงก็ไม่ปลอดภัยถ้ามึงคาดหวัง มึงเล่นไปคาดหวังกับทุกอย่างว่าทำแล้วต้องดีตามที่มึงพอใจยังไงมึงก็ไม่พอใจหรอกจ้าเพราะโรงพยาบาลบางที่ก็มีการโกงกันไม่เคยเห็นเหรอ ช่อฉนช่อโกงกันอะเยอะแยะไป แต่แค่วันนี้มึงไม่รู้ไง มึงไม่รู้มึงก็ว่าทำโรงกับโรงพยาบาลดีกว่าแต่วันหนึ่งมีการโกงแดงออกมามึงก็บอกว่างั้นกูทำกับหมากับแมวดีกว่าสบายใจกว่า มึงก็หาเรื่องสบายใจไปเรื่อยแหละ ก็เพราะวันนี้มึงยังไม่รู้ไง แต่วันไหนมึงรู้เมื่อไหร่มันมีความช่อฉนช่อโกงเกิดขึ้นมึงก็มานั่งผิดหวังเหมือนเดิมไม่ต่างกัน เพราะมึงไปผูกอารมณ์มึงไว้กับความเห็นที่ไม่ถูกต้อง สิ่งที่ถูกต้องคืออะไรเมื่อมึงทำแล้วต้องไม่หวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนให้แล้วคือจบเงินนะไม่ใช่เงินมึง มึงสำเร็จบุญตั้งแต่เจตนาที่มึงละที่มึงให้ที่มึงบริจาคไปแล้ว โรงพยาบาลเป็นหน้าที่รัฐ แล้ววัดไม่ใช่หน้าที่รัฐเหรอ วัดก็หน้าที่รัฐไม่ใช่เหรอชาติศาสนามหากษัตริย์สามสถาบันหลักเป็นหน้าที่ของรัฐทั้งหมดต้องดูแล มึงจะบอกว่าโรงพยาบาลเป็นหน้าที่รัฐอย่างเดียวได้ไงวัดก็เป็นหน้าที่รัฐเพราะเอาวัดเข้าไปเกี่ยวข้องกับวัดกับรัฐแล้วเจ้าอาวาสก็เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ตามกฎหมายที่ถูกต้อง ฝนตกอีกแล้ว อยู่กรุงเทพจ้ะ เราทานเพื่อละความขี้เหนียวถ้ายังมากังวลใจเรื่องนี้ก็ไม่ต้องทำ มึงละไม่ได้มึงไม่ต้องละหรอก ให้แล้วยังจะมาทวงคืนไม่ต้องให้ ถ้ามึงรู้แต่แรกแล้วว่าถ้ามึงจะทำบุญแล้วถ้าที่นี่ทำชั่วเมื่อไหร่ มึงจะมาทวงเงินคืนมึงไม่ต้องไปทำ ถ้าอย่างนั้นมึงคิดไปเลยว่ามึงไม่ต้องทำบุญตลอดชีวิตเพราะอะไรเพราะถ้าทำไปเดี๋ยวมันก็มีเรื่องเสื่อมเสีย ถ้ามึงรู้ว่ามันจะมีเรื่องเสื่อมเสียแล้วมึงจะเอาเงินคืนงั้นมึงไม่ต้องทำตั้งแต่แรก มึงชี้ไปเลยว่าทุกที่เลวเหมือนกันหมดมึงจะได้ไม่ต้องทำ มึงจะไม่ต้องผิดหวังจะได้ไม่ต้องอกหัก เราจะหาเนื้อนาบุญที่ดีเพื่อหวังผลบุญอย่างไรครับ มึงก็ต้องดูพระมีศีลไหมล่ะ พระพุทธเจ้าเลยสอนให้เราทำบุญกับพระ ทั้งวัดทั้งหมู่ตามที่มึงต้องการ มึงเล่นไปยึดกันที่ตัวบุคคลกูสอนมึงตลอดว่าอย่ายึดที่ตัวบุคคล ให้ยึดที่พระธรรมคำสั่งสอน นี่มึงเล่นไปยึดกับตัวบุคคลน่ะแล้วมึงจะไม่ทุกข์ใจได้ยังไงอ่ะสุดท้ายมึงก็ทุกข์ใจเพราะมึงไปยึดตัวบุคคล กูถึงบอกว่าเวลามึงตั้งเจตนาถวายทรัพย์ถวายเงินถวายของให้ตั้งเจตนาโดยการ มุ่งตรงไปหาคณะสงฆ์ เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อองค์รวม เรียกว่าสังฆทาน ที่มันวุ่นวายกันทั้งประเทศที่มัน อะไรกันอยู่เนี่ยก็เพราะว่าไปยึดมั่นถือมั่นกันเกินเหตุ ว่าต้องเป็นอย่างนั้นว่าต้องเป็นอย่างนี้ไม่เป็นอย่างนั้นไม่ได้ไม่เป็นอย่างนี้ไม่ได้ มึงก็เลยทุกข์ร้อนอยู่ตอนนี้นี่ไง โอ้ยกูรำคาญฝนจังเลยว่ะ กูว่ากูต้องต่อหลังคาออกไปอีกมั้งเนี่ยนั่งไม่ได้เลย ไม่มีลมก็ สาด ทุกคน อาจารย์จะขายของไปด้วยพูดไปด้วยนะ ช่วงนี้อาจารย์ไลฟ์สดน้อยลงเพราะว่าเส้นเสียงอักเสบ รุนแรง ดังนั้นอาจารย์จะไม่มีเวลามานั่งสอนเหมือนเมื่อก่อนก็จะใช้ขายของด้วยสอนด้วยไปแล้วกัน แอดมินช่วยปักตะกร้าให้อาจารย์หน่อย ไม่ต้องกลัวนะกูไม่ได้รับบริจาค ของกูขายด้วยตัวกูเองจ้ะ สินค้ากูจ้ะ ไม่ต้องเปิดรับบริจาคจ้ะกูใช้เงินตัวเองกูหาทำมาหาแดกด้วยตัวกูเองจ้ะ ไม่ต้องมานั่งค่อนแขวะกูหรอก มีคนตื่นทำเปิดเงินบริจาคใช้ส่วนตัวหรือเปล่าไม่จ้ะ เงินกูจากกูขายของจ้ะรายได้กูมาจากการขายของจ้ะไม่ได้มาจากการเงินบริจาค กูไม่ได้ไปเข้า อะคาเดมี่ใครจ้ะของกูเองล้วนๆจ้ะ ปักตะกร้าแล้วโอเคใครก็ได้ที่เข้ามาแล้วช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยนะจ๊ะ ระหว่างนี้ถามได้นะอาจารย์แค่ปักตะกร้าเฉยๆสามารถซื้อของในตะกร้าได้เลย เพราะว่ามันเวลามันน้อยเลขอย่างหนึ่งอาจารย์ไลฟ์สดน้อยลงเรื่อยๆช่วงนี้จนกว่าจะเส้นเสียงดีขึ้น ถึงจะเพิ่มเวลาในการไลฟ์สดต่อไป แล้วก็เดี๋ยวอาจจะขอคั่นเวลานะ อาจจะขอคั่นเวลา สัมภาษณ์ช่อง8กับช่อง Workpoint ช่อง Workpoint ตอน 6:10 แต่อันนั้นจะเป็น ออนไลน์ของช่อง Workpoint แล้วก็ของช่อง8เดี๋ยวจะวิ่งเข้ามาที่นี่ ช่อง7สัมภาษณ์ไปแล้วช่องอมรินทร์สัมภาษณ์ไปแล้ว